เมื่อต้นปี 2023 กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บได้ค้นพบดาวเคราะห์ LHC 475b ซึ่งเป็นดาวเคราะห์หินที่โคจรรอบดาวฤกษ์ LHC 475 ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 40 ปีแสง การศึกษาเบื้องต้นแสดงให้เห็นว่าขนาดและชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์นี้ใกล้เคียงกับโลกของเรามาก และมันน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการค้นหาสิ่งมีชีวิตต่างดาว แต่จากการศึกษาเพิ่มเติมก็พบว่า อุณหภูมิพื้นผิวของดาวเคราะห์นี้สูงกว่า 300 องศาเซลเซียส ซึ่งมันร้อนเกินไปสำหรับสิ่งมีชีวิตใด ๆ ที่เรารู้จัก แต่อย่างไรก็ตามปัญหาไม่ได้อยู่ที่อุณหภูมิที่สูงเกินไป แต่อาจเป็นแนวคิดที่แคบเกินไปของเราเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนอกโลก จะเป็นอย่างไร หากสิ่งมีชีวิตในจักรวาลมีข้อยกเว้นที่หาได้ยาก และในอวกาศที่อาจเต็มไปด้วยอารยธรรมของสิ่งมีชีวิตที่มีองค์ประกอบทางเคมีที่แตกต่างจากบนโลกอย่างสิ้นเชิง บางทีสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงใดดวงหนึ่งในจักรวาลอาจเคลื่อนที่เร็วกว่าเราเป็นล้านเท่า และที่สำคัญที่สุดคือสิ่งมีชีวิตนอกโลกนั้นอาจแปลกใหม่ พร้อมทั้งมีรูปแบบที่สามารถอาศัยอยู่ได้เกือบทั้งจักรวาลที่เราดำรงอยู่ ในวันนี้เราจะมาหาคำตอบว่าสิ่งมีชีวิตประเภทใดที่อาศัยอยู่นอกโลกของเราได้ นักวิทยาศาสตร์ใช้เวลาหลายปีในการค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะในเขตที่อยู่อาศัยได้ โดยน้ำจะไม่แข็งตัวหรือระเหยไป ซึ่งรูปแบบของเหลวนั้นทำหน้าที่เป็นตัวทำละลายสำหรับสิ่งมีชีวิตที่มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบอย่างที่เรารู้จัก และนั่นคือจุดที่การค้นหาของเรามักจะแคบลงอย่างมาก เนื่องจากธาตุนี้มีความพิเศษอย่างแท้จริง ซึ่งอะตอมของคาร์บอนนั้นมีประจุไฟฟ้าเป็น4เท่า กล่าวคือพวกมันสามารถสร้างพันธะได้4พันธะพร้อมกันและแม้กระทั่งระหว่างกันและกัน โดยกลไกการทำงานของคาร์บอน มันสามารถก่อตัวเป็นสายโซ่โมเลกุลที่ยาวมาก ซึ่งทำให้โมเลกุล DNA ในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตบนบกนั้นมีความเป็นไปได้ หากคุณคลายสาย DNA ออกมามันจะมีความยาวประมาณ 2 เมตร นั่นคือโมเลกุล DNA เพียง1โมเลกุลในเซลล์เดียว มีขนาดใหญ่กว่าคนส่วนใหญ่ และความยาวรวมของ DNA และเซลล์ทั้งหมดภายในตัวบุคคลจะยาวถึง 20,000 ล้านกิโลเมตร ซึ่งนั่นมากเกินพอที่จะยืดสายโมเลกุลไปจนถึงดวงอาทิตย์และย้อนกลับมาได้หลายสิบครั้ง เป็นที่เชื่อกันมานานแล้วว่าสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนอย่างแท้จริงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องใช้โมเลกุลคาร์บอน แต่ปรากฏว่ามีธาตุประเภทดังกล่าวมากกว่า1ชนิดในตารางธาตุ สิ่งเหล่านี้ก็คือไดอะตอม ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมทางน้ำ เมื่อมองดูครั้งแรกเศษหินเหล่านี้อาจดูไม่น่าสนใจ แต่ในความเป็นจริงแล้วคุณกำลังมองดูหินที่มีชีวิตอย่างแท้จริง ไดอะตอมเป็นสิ่งมีชีวิตบนบกชนิดเดียวที่มีผนังเซลล์ไม่ใช่สายโซ่คาร์บอนแต่เป็นซิลิก้า และเมื่อย้อนกลับไปในปี 1891 นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ชาวเยอรมันจูเลียส ไชเนอร์เสนอว่า ภายใต้สภาวะพิเศษซิลิคอนอาจเป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตได้ เพราะมันมีวาเลนซ์4เท่าเช่นเดียวกับคาร์บอน แต่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้จะมีลักษณะอย่างไร ในสภาวะที่คล้ายโลกเราคงเห็นได้เพียงเห็ดซิลิคอนที่คล้ายกับหินธรรมดาเท่านั้น แต่พวกมันจะขาดอากาศหายใจในเวลาไม่นาน บางทีในสภาพแวดล้อมที่ปราศจากออกซิเจนนั้นซิลิคอนนี้อาจทำให้สิ่งมีชีวิตมีความรู้สึกดีเยี่ยม และนักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่า สิ่งมีชีวิตนอกโลกที่มีซิลิคอนเป็นองค์ประกอบอาจมีลักษณะเป็นเครือข่ายของผลึกอัจฉริยะ แร่ธาตุเหล่านี้จะสามารถจัดเก็บและส่งข้อมูลได้ โดยไม่ต้องอาศัยโมเลกุล DNA เมื่อผลึกเติบโตขึ้นอะตอมใหม่จะปรากฏตัวขึ้นบนพื้นผิวเป็นชั้นๆ ในลำดับที่เฉพาะเจาะจง และหากแผ่นผลึกเล็กๆ แตกออกมันก็จะยังคงคุณสมบัติเหล่านี้ไว้ มันคล้ายกับการเกิดของสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่มาก แต่ถึงแม้ว่าคริสตัลดังกล่าวจะสามารถพัฒนาให้มีความฉลาดได้ก็ตาม แต่กว่าที่มันจะกลายเป็นอารยธรรมที่แท้จริงก็ต้องใช้เวลานับพันปี เนื่องจากแร่ธาตุเติบโตช้ามาก สิ่งมีชีวิตที่ใช้ซิลิคอนเป็นองค์ประกอบจะพัฒนาได้เร็วกว่านี้จริงหรือ และนี่คือดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะเคล 9b ดาวเคราะห์ดวงนี้อยู่ห่างจากโลกประมาณ 650 ปีแสง และมีอุณหภูมิพื้นผิวสูงกว่า 4,300 องศาเซลเซียส ซึ่งสูงกว่าอุณหภูมิของดาวฤกษ์หลายดวง แน่นอนว่านักวิทยาศาสตร์ไม่ได้พยายามค้นหาสิ่งมีชีวิตบนนั้นด้วยซ้ำ แต่เมื่อพิจารณาอุณหภูมิการหลอมเหลวของซิลิคอนนั้นอยู่ที่ 1,410 องศาเซลเซียส และหากโครงสร้างคาร์บอนถูกเผาไหม้ภายใต้สภาวะเช่นนี้ ซิลิคอนก็จะกลายเป็นของเหลวเท่านั้น นั่นคือสิ่งที่จะช่วยให้สิ่งมีชีวิตที่ใช้ซิลิคอนนั้นพัฒนาได้เร็วขึ้นแบบทวีคูณ ดูเหมือนว่าดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะดวงนี้ โดยก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์ถือว่าเป็นสาขาหนึ่งของโลกใต้พิภพอาจกลายมาเป็นแหล่งกำเนิดสิ่งมีชีวิตในจักรวาลแทนก็เป็นได้ และนั่นจะเป็นเรื่องปกติมาก เนื่องจากจักรวาลมีโลกที่ร้อนมากกว่าโลกและที่คล้ายโลกอย่างน้อย 30 เท่า ซึ่งมีเพียงโลกน้ำแข็งเท่านั้นที่มีจำนวนมากขึ้น แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกมันก็เต็มไปด้วยชีวิตชีวา หากทฤษฎีของเราถูกต้องมนุษย์ต่างดาวพวกนี้อาจฆ่าเราด้วยลมหายใจก็เป็นได้ อันที่จริงในการค้นหาเคมีทางเลือกของเราไม่เพียงแต่ธาตุพื้นฐานอย่างคาร์บอนจะถูกแทนที่ด้วยซิลิคอนเท่านั้น แต่น้ำในฐานะตัวทำละลายสากลก็อาจถูกแทนที่ด้วยน้ำเช่นกัน และสารอื่นสามารถทำหน้าที่ของมันได้หรือไม่ และยังมีดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่มีอุณหภูมิพื้นผิวที่ต่ำกว่า-220 องศาเซลเซียส และในปัจจุบันถือเป็นดาวเคราะห์ที่เย็นที่สุดเท่าที่เราค้นพบ ดาวเคราะห์ดวงนี้ปกคลุมไปด้วยก๊าซมีเทน ซึ่งต่างจากน้ำที่จะแข็งตัวทันทีภายใต้สภาวะเช่นนี้ โดยคุณสมบัติของก๊าซมีเทนยังคงเป็นของเหลวที่มีอุณหภูมิต่ำถึง-180 องศาเซลเซียส นอกจากนี้ยังมีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องสิ่งมีชีวิตในอุณหภูมิต่ำมาก โดยใช้ก๊าซมีเทนเป็นตัวทำละลาย ย้อนกลับไปในปี 2015 ทีมงานวิจัยที่นำโดยเพชรแคลนแซนซี วิศวกรเคมีจากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกิน ได้คำนวณว่าพื้นฐานของเซลล์ที่มีชีวิตอาจเกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมที่มีก๊าซมีเทนได้บนโลก เนื่องจากเซลล์มีเยื่อหุ้มชั้นนอกที่มีความยืดหยุ่นและยืดหยุ่นได้ ประกอบด้วยฟอสโฟลิปิด2ชั้นเรียกว่าฟอสโฟลิปิด bilayer ซึ่งทำหน้าที่แยกของเหลวภายในเซลล์ออกจากโลกภายนอก แต่ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าแทนที่จะเป็นลิพิดนั้น เยื่อหุ้มเซลล์อาจทำมาจากอะคริโอไนไตรซึ่งเป็นสารประกอบทางเคมีที่พบในมีเทนเย็น เป็นที่ทราบกันดีว่าในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่หนาวเย็นจัดนั้น อาจเต็มไปด้วยโมเลกุลไนโตรเจนคาร์บอนและไฮโดรเจน โมเลกุลเหล่านี้จะคอยดูแลกิจกรรมสำคัญของสิ่งมีชีวิตก๊าซมีเทน แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือเซลล์เหล่านี้สามารถรวมตัวกันเป็นโคโลนีทรงกลมได้ บางทีพวกมันเจริญเติบโตในอวกาศมานานแล้ว และอาจจะอยู่ใกล้กว่าที่เราคิดไว้ และสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ ลมหายใจอันเย็นเยือกของพวกมันนั้น อาจสามารถทำให้แม้แต่คนที่สวมชุดป้องกันแข็งตัวได้ในทันที และในปี 2005 นาซาได้ส่งยานสำรวจไปยังดวงจันทร์ไททันของดาวเสาร์ และมีการค้นพบทะเลสาบพร้อมทั้งแม่น้ำที่มีก๊าซมีเทนเหลวบนนั้น อีกทั้งแม้อุณหภูมิที่นั่นจะต่ำมาก แต่กิจกรรมของภูเขาไฟก็ยังคงดำเนินต่อไปใต้พื้นผิว ที่น่าสนใจก็คือสิ่งที่เราเห็นเหมือนแมกมานั้นอาจไม่ใช่แมกมาแต่เป็นแอมโมเนียและก๊าซมีเทน สาเหตุที่เรามองเห็นบรรยากาศรอบนอกเหมือนชั้นหมอกควันอันหนาทึบที่ปกคลุมมันนั้นอาจเป็นเพียงเพราะปรากฏการณ์นี้ และจะเป็นอย่างไรหากมีสิ่งมีชีวิตซ่อนตัวอยู่ใต้มัน จักรวาลที่มีดาวเคราะห์หลายล้านดวงนี้อาจจะมีสักดวงที่สามารถรองรับสิ่งมีชีวิตก๊าซมีเทนได้ แต่ความอุดมสมบูรณ์ของสิ่งมีชีวิตนอกโลกนั้นก็ยังมีขีดจำกัด เนื่องจากสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกของเราสืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษร่วมกันเพียงหนึ่งเดียว ดังนั้นสิ่งมีชีวิตจากส่วนอื่นๆของจักรวาลอาจไม่ได้ขึ้นอยู่กับเคมีทางเลือกเพียงอย่างเดียว แต่อาจไม่มีสิ่งที่เราคิดว่าเป็นพื้นฐานอย่างเช่นการสืบพันธุ์หรือการเผาผลาญอาหาร และความสามารถในการสะสมพลังงานพร้อมทั้งถ่ายทอดข้อมูลจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งเป็นเกณฑ์ขั้นต่ำสำหรับการทำงานของสิ่งมีชีวิต แต่วิธีการของชาวนอกโลกอาจแตกต่างกันออกไป และอาจหมายความว่า มนุษย์ต่างดาวอาจแฝงตัวอยู่แม้ในพื้นที่ที่สิ่งมีชีวิตบนบกที่ซิลิคอนหรือก๊าซมีเทนไม่สามารถอยู่รอดได้ สิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดบางชนิดอาจเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าเราหลายล้านเท่า ถึงแม้ว่าพวกมันจะตาบอดสนิทก็ตาม และในปี 2011 มีการค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบที่มีชื่อว่าวา 39b โดยอยู่ห่างจากโลกประมาณ 700 ปีแสง ดาวเคราะห์นี้มันสร้างความประหลาดใจให้กับเหล่านักวิทยาศาสตร์ทันที เนื่องจากระดับไฮโดรเจนซัลไฟด์ในชั้นบรรยากาศของมันสูงเกินระดับปกติ และก๊าซพิษนี้อาจเป็นหลักฐานของการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิต นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าสิ่งมีชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งสามารถเจริญเติบโตได้ โดยไม่ใช่บนพื้นผิวของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ แต่ภายในชั้นบรรยากาศของพวกมัน มันจะได้รับพลังงานสำหรับสิ่งมีชีวิต ซึ่งไม่ใช่จากแหล่งภายนอกอย่างเช่นแสงจากดวงดาว แต่อาจมาจากชั้นแมนเทิลหรือแกนกลางของดาวเคราะห์โดยตรง อีกทั้งดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะดวงนี้จะปล่อยไฮโดรเจนซัลไฟด์ออกมาจำนวนมาก ซึ่งอาจเป็นอาหารของสิ่งมีชีวิตประเภทเคมีสังเคราะห์ชนิดพิเศษ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ อาจสามารถอาศัยอยู่ในแมกมาหลอมเหลวใต้พื้นผิวของดาวเคราะห์ได้ เพราะพวกมันสามารถทนต่ออุณหภูมิสูงถึง 300 องศาเซลเซียส เพื่อจะได้รับพลังงานจากไฮโดรเจนซัลไฟด์ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้จำเป็นต้องมีอวัยวะพิเศษอย่างเช่นแผ่นเปลือกหุ้มขนาดยักษ์ และยิ่งไปกว่านั้น เนื่องจากสารประกอบนี้มีอยู่ในปริมาณสูงในสิ่งแวดล้อม พวกมันจึงต้องการการปกป้องที่แข็งแกร่ง โดยอาจมีเปลือกหุ้มคล้ายปีกของด้วงบนโลก แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด มีความเป็นไปได้อย่างยิ่งที่สิ่งมีชีวิตที่กินไฮโดรเจนซัลไฟด์จะใช้มันเพื่อสร้างอาวุธชีวภาพเพื่อป้องกันตัวจากสัตว์นักล่า นี่อาจหมายถึง ถ้าหากเราเหยียบลงบนดาวเคราะห์ดวงนี้โดยกระทันหัน เราจะถูกโจมตีจากแมลงอวกาศที่มีแผ่นเปลือกโลกแทนที่จะเป็นปีก และมันยังสามารถพ่นพิษไฮโดรเจนซัลไฟด์ออกมาได้อีกด้วย ที่มากไปกว่านั้นปริมาณรังสีที่ตรวจพบบนดาวดวงนี้ยังมีค่าสูงกว่าค่าปกติของโลกถึง 300 เท่า และนอกจากนี้ อาจมีสิ่งมีชีวิตนอกโลกบางชนิดที่สามารถสะสมพลังงาน ซึ่งปลดปล่อยออกมาจากการสลายตัวของกัมมันตภาพรังสีได้ ถ้าหากไม่มีแสงดาว สิ่งมีชีวิตเหล่านี้จะพัฒนาการมองเห็นด้วยการใช้รังสี X และพวกมันจะมองไม่เห็นโลกของเราที่เงียบเชียบจากกัมมันตภาพรังสี แต่ในทางกลับกันพวกมันจะมองเห็นได้อย่างยอดเยี่ยมในส่วนอื่น ๆ ของจักรวาลที่ถูกปกคลุมไปด้วยกัมมันตภาพรังสี และสิ่งมีชีวิตประเภทนี้อาจทำให้รายชื่อดาวเคราะห์ที่อาจจะอยู่อาศัยได้นั้นเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า แต่สิ่งที่ขัดแย้งคือปฏิกิริยาการสลายตัวของกัมมันตภาพรังสีนั้นมักเกิดขึ้นภายในดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะส่วนใหญ่ แต่มีสิ่งที่น่าชวนสงสัยก็คือพวกมันไม่จำเป็นต้องอาศัยอยู่ในดาวเคราะห์ มีดาวนิวตรอนดวงหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างจากโลกประมาณ 400 ปีแสง มันมีต้นกำเนิดจากจุดดับของดาวยักษ์สีน้ำเงินอย่างดาวซิริอุส ซึ่งเป็นหนึ่งในวัตถุที่มีขนาดกระทัดรัด และมีมวลมากที่สุดในจักรวาล เพราะมีรัศมีประมาณ 10 กิโลเมตร และในขณะเดียวกันมันก็หนักกว่าดวงอาทิตย์ของเราถึง 1.5 เท่า สสารภายในดาวฤกษ์เหล่านี้ ถูกบีบอัดจนอะตอมไม่สามารถทนต่อมันได้ และแบนราบลงจนกระทั่งพวกมันกลายเป็นนิวตรอน และถึงแม้ว่าพวกมันจะไม่ได้ส่องสว่างด้วยตัวเอง แต่ความร้อนที่หลงเหลือจากดาวฤกษ์แม่ก็ทำให้วัตถุนี้ร้อนขึ้นถึง 1 ล้านองศาเซลเซียส ภายใต้สภาวะเช่นนี้ปฏิสัมพันธ์ทางแม่เหล็กไฟฟ้า ที่เอื้อให้เกิดสายโซ่โมเลกุลที่ซับซ้อนบนโลกกลับใช้ไม่ได้ผล แต่กลับทำให้แรงนิวเคลียร์นั้นมีอิทธิพลที่เหนือกว่า โดยมันแสดงตัวออกมาในระยะที่ไกลกว่าอะตอม และนักวิทยาศาสตร์บางคนเสนอว่า ในระดับจุลภาคนี้สิ่งมีชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งอาจถือกำเนิดขึ้นในดาวนิวตรอน อันที่จริงปฏิสัมพันธ์ทางนิวเคลียร์ในทางทฤษฎีสามารถจับกับนิวตรอนที่ถูกบีบอัดและจัดเรียงเป็นรูปแบบต่างๆ เพื่อส่งข้อมูลได้ และดาวนิวตรอนก็ไม่มีปัญหาเรื่องพลังงานอย่างแน่นอน แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือสิ่งมีชีวิตนิวเคลียร์เช่นนี้ สามารถมีชีวิตอยู่ได้เร็วกว่าเราหลายล้านเท่าในเวลาเพียง1 นาทีของเวลาบนโลก และอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงได้หลายพันรุ่นภายในดาวนิวตรอน ซึ่งบ่งบอกถึงวิวัฒนาการที่รวดเร็วอย่างน่าประหลาดใจ และกาแล็กซีของเราอาจเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตเหล่านี้อยู่ในขณะนี้ เพราะถึงแม้จะมีดาวนิวตรอนน้อยกว่าดาวทั่วไปหลายพันเท่า แต่ในทางช้างเผือกกลับมีดาวชนิดนี้อยู่หลายร้อยล้านดวง และทั้งหมดนี้คือคุณสมบัติทางเคมีที่แตกต่างกันของสสารที่เราพบเห็นจริงบนโลก โมเลกุลอินทรีย์อาจมีองค์ประกอบและโครงสร้างที่เหมือนกันทุกประการ แต่ไม่สามารถซ้อนทับบนภาพสามมิติได้ นี่อาจเป็นมีเพียงการวิเคราะห์ทางเคมีเชิงลึก ที่จะแสดงให้เห็นค่าความต่างศักย์ของมนุษย์ต่างดาวที่ไม่ตรงกับมนุษย์อย่างเรา แท้จริงแล้วชาวนอกโลกนั้นมีจริงหรือไม่ ก็ยังคงเป็นปริศนาที่รอเวลาแก้ไข